แล้วก็ดึงตึง แล้วก็เกา มือเบามาก ต้องเบาๆนะคะ ค่อยๆเกา ค่อยๆกอ
ยาทาพวกนี้นะคะไม่ต้องทา
เห็นไหมคะว่าจะไม่เข้าตา
เพราะว่าโปะก็เปลือง
เช็ดก่อน เห็นไหมคะ นี่คือ
ค่ะ
ที่เราจะลบกัน คือเขาเอาสีเหลือกบหางตามา มันก็เลยเป็นรอยขาวลอยอยู่เลย
แต่ TX ไม่มี
แล้วก็ลบหางที่ใหญ่ให้มันเล็กลง
ลูกค้าแพ้ก็เป็นนะคะ
เช็ดค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่แผล ดึงตึง เก็บหางให้เล็ก
นำเข้ามาเองหรือเปล่าคะ
ชัดป่ะไหนลุง
ชัดค่ะ โอเคมากแค่นี้แหละสั้นๆ จะได้โหลดไว
ถ่ายมา เห็นไหม ให้เช็ดให้ชมก่อน นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่แผล แค่นี้สีสกินฟูแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ย ใหญ่ ใหญ่ไป เห็นแล้วดูแล้วเมื่อกี้
ๆโอเค
ถึงบอกแล้วว่า